รวมไปถึงมีของอร่อยๆมาแนะนำคุณผู้ชมกันด้วยค่ะใครที่ชอบเปาะเปี๊ยะทอด
โอ้
รีบฟังทางนี้เลยแต่จะบอกว่าเปาะเปี๊ยะทอดที่จะพาไปทานเนี่ยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน ไปกันที่บ้านหนองอีตื้อตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะเพราะที่นี่
อุ้ย
นี่แหละนี่คือไฮไลท์เลยค่ะ
ไหนเปาะเปี๊ยะทอด
รอก่อนเพราะนี่ค่ะเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำเปาะเปี๊ยะทอดที่บอกนี้เพราะมันคือเปาะเปี๊ยะทอดมันปูนา
อ๋อ จริงเหรอ อุ้ย
โอ้ปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
แต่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 
นี่นะปูนาเหล่านี้ล่ะค่ะก็เอามาเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำเปาะเปี๊ยะทอดโดยคุณสายฝนบรรณกิจประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมันปูนายายหลานก็มาโชว์ฝีมือการทำเมนูนี้ให้ดูเลยนะคะคุณสายฝนบอกว่าเกิดจากไอเดียที่ตัวเองเนี่ยเริ่มชอบทานเปาะเปี๊ยะทอดก่อนนะคะแล้วก็เป็นคนไม่ทานหมูไง
ครับ อ๋อเหรอ
แล้วยังไงทีนี้จะต้องหาไส้แบบไหนมาทำเปาะเปี๊ยะก็เลยนำเอามันปูนามาแปรรูปทำเป็นไส้เปาะเปี๊ยะ
ค่ะ
ก็เลยได้เมนูนี้ออกมาค่ะส่วนขั้นตอนการทำก็คือจะเอามันปูนา300 กรัมไปผัดกับน้ำมันพืชและกระเทียมผัดจนสุกเลยค่ะกลิ่นนี่ก็จะหอมฟุ้งเตะจมูกขึ้นมาเลยนะคะ
อะฮะ
ผัดไปผัดมาเคล้าไปเคล้ามาจนสุกจากนั้นก็ใส่ผักต่างๆลงไปตามชอบเลย
อ๋อ
กะหล่ำปลีแครอท
อุ้ย
เห็ดหอม
คือทำ ที่ทำเนี่ยคือเป็นการทำตัวไส้มันก่อน
ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ผัดไส้
ผัดไปผัดไปนะคะอย่าลืมปรุงรสด้วยน้ำมันหอยน้ำตาลนะคะจากนั้นแล้วค่ะแล้วก็ผัดผัดเคล้าเคล้าไปจนมันสุกจนเส้นมันฉ่ำนะคะ
เออ
จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ผัดอีกรอบนึงคลุกเคล้าให้เข้ากันขยี้ขยี้หน่อยนะแค่นี้คุณผู้ชมก็การทำไส้เนี่ยถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยจากนั้นก็นำไส้เนี่ยมาห่อกับแป้งเปาะเปี๊ยะนะคะโดยจะใช้ไข่ไก่นะเป็นตัวยึดไม่ให้แป้งเปาะเปี๊ยะมันหลุดออก
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เราเล่ากระบวนการให้ฟังแบบละเอียด
อ๋อ
ละเอียดเลยค่ะ
ยิบเลยนะ ส่วนใครคุณผู้ชมฟังแล้วโอ๊ยฉันไม่ทำเองหรอกไปหาซื้อดี
เออ
ซื้อดี
กว่า
ง่ายกว่า
กว่า
ใช่ไหมเขามีขายคุณผู้ชมกล่องหนึ่งขาย50 บาทได้ทั้งหมด8ชิ้นนะ
อืม
แล้วคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆอุ้ย
เราสั่งได้ใช่ไหม
สั่งได้ด้วยแล้วก็สั่งแบบดิบๆอ่ะเอาไป
ค่ะ
อา
ทอดเองที่บ้าน
อ๋อนี่ไง
สะดวกมากๆจริงๆนะคะแต่บอกไว้ก่อนว่าคุณต้องออเดอร์ล่วงหน้าสัก1วัน
อ๋อ
ค่ะเขาก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีๆเลยด้วยเหมือนกันเป็นไง้
โอ
ดีไหม
เออ
ดี
เปาะเปี๊ยะทอดมันปูนาเก๋
ดีอ่ะ ฝากออเด
ไม่
ไก่น่ารับประทาน
อร์หน่อยสิ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
จริงๆเลย จริงๆนี่แหละครั้งแรกเลยนะคะที่เราเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันก็ถือว่าเป็นไอเดียนะในการนำเสนอการรับประทานแบบใหม่
โอ้อยากกินอยากกิน
อยากกินค่ะฝากออเดอร์ด้วยนะคะล่วงหน้าสัก2กล่องเนาะ